สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์กันนะคะ ว่าในเดือนมกราคม 2564 นี้ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไร ชาวราศีกันย์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม ถึงวันที่ 23 กันยายนค่ะ การทำนายเราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกนะคะ เราจะทำนายบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ คนโสดก็คือ เป็นคนที่ไม่มีแฟนหรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่ แต่ว่า ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงที่2นะคะ จะเป็นการทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบที่คุยนะคะ ตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงที่3จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ อยู่เป็นครอบครัวนะคะ แต่งงานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ ว่าในเดือนมกราคมเนี้ยค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่1ถ้วยค่ะ ไพ่ราชาถือไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่7เหรียญนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ที่โสดนะคะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีของคุณเลยค่ะ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นมิตรภาพให้คุณนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเข้ามาแบบแสดงออกด้วยความจริงใจ พร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือคุณทุกสิ่งอย่างนะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์นะคะ สำหรับการเริ่มคุยกันค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็คุณจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ จะมีนิสัยอาจจะใจร้อนนิดนึง แต่ว่าก็เป็นคนที่ร่าเริง แล้วก็เป็นคนที่เก่งนะคะ ค่ะ ชาวธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษนะคะ สิงห์หรือว่าธนูนะคะ สำหรับเดือนนี้ คุณนะคะยังไม่เหมือนว่าเขาก็ดีมากเลยนะคะ คนที่เข้ามาหยิบยื่นมิตรภาพเนี่ยนะคะ แต่ว่าตัวคุณเหมือนกับว่า คุณกำลังมองทิศทางนะคะ ว่าคุณจะไปทางไหนดีนะคะ ตัวคุณเองเหมือนกับจะค่อยๆดูมากกว่านะคะ ยังไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธนะคะ คุณอาจจะตอบรับแต่ว่า ยังไม่ได้รีบมากนะคะ แล้วก็เหมือนกำลังค่อยๆกำหนดว่าทิศทางการที่คุณจะคุยกันคบกันจะไปทางไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำคุณได้ไพ่8ดาบนะคะ ไพ่ใบนี้มันจะเหมือนคนที่แบบไม่มีทางออกมองหาหนทางไม่เจออะไรแบบนี้นะคะ บางอย่างนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ก็เป็นใกล้เคียงกันนะคะ กับใบนี้ที่คุณกำลังพยายามมองอยู่ค่ะ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้คุณค่อยๆเปิดใจแล้วก็มองดูนะคะ คุณไม่ต้องรีบนะคะ อย่าไปกังวลว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าจะคบก็ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ มีคนที่คบแล้วมีแฟนแล้วนั่นเองนะคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่6ถ้วยค่ะ รู้สึกว่าเดือนนี้นะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ค่อนข้างนิ่งนะคะ จริงๆก็ เหมือนกับว่า คุณคบกันมาสักระยะแล้วล่ะนะ บรรยากาศก็จะเป็นการนิ่งๆ อาจจะไม่ได้สวีทอะไรเหมือนช่วงแรกนะคะ แต่ในเดือนนี้ค่ะ เดือนมกราคม 2564 เนี่ย ไม่คุณก็แฟนคุณนะ รู้สึกว่าเดือนนี้จะมีอาการ หึงหวงเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าความเหมือนความสัมพันธ์ที่มันดู เหมือนชินชาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ทำให้อีกคนนึงนะคิดมากนะคะ แล้วก็เลยเหมือนเกิดอาการหึง เพราะว่ามันมีการกลับมาเจอกันของคนเก่าๆนะคะ เพื่อนเก่าหรือบรรยากาศเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทำให้อีกคนนึงเนี่ย รู้สึกว่าจะ มีอาการหึงหวงขึ้นมานะคะ จริงๆไม่ถึงกับทะเลาะอะไรกันหรอกค่ะ แต่อาจจะเป็นความรู้สึกอยู่ในใจนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเฉยเมยแล้วก็มีการกลับมาของคนเก่าๆด้วยนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกแบบว่าหึงขึ้นมา แต่จริงๆก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เจอหรือว่าบรรยากาศเก่าๆกลับมาอะไรแบบเนี้ยจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีการนอกใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ค่ะไพ่คำแนะนำนะคะคุณได้ไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ ค่ะ คือการไพ่จะบอกว่าการเอาใจใส่กันนะคะให้เอาใจใส่กันด้วยเหมือนกับว่า ให้คิดถึงตอนแรกๆอะที่คุณคบกันอะ ให้ใช้ความเป็นเด็กนะคะหรือว่าการ ที่คุณจะใส่ใจกันเนี่ยให้มากขึ้นนะคะ ถ้าเดือนนี้เหมือนคุณรู้สึกว่าบรรยากาศนิ่งนะคะ ก็ให้คุณเพิ่มความใส่ใจนะคะ เพิ่มความรู้สึกดีๆให้กันอีกสักนิดนึงนะอาจจะทำให้บรรยากาศดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ที่มีแฟนนะคะจบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะในเดือนมกราคมนี้ชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเดือนนี้คุณได้ไพ่7ไม้เท้านะคะ ไพ่9เหรียญค่ะ ไพ่3ไม้เท้าค่ะ เหมือนว่าเดือนนี้ค่ะจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้ชาวราศีกันย์นะคะที่ มีครอบครัวนะคะบรรยากาศบางสิ่งบางอย่างค่ะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความไม่มั่นคงนะคะหลายๆครั้งคุณต้องทำอะไรคนเดียวรับผิดชอบคนเดียวนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องประคองหลายๆอย่างเหลือเกินนะคะ แต่เดือนนี้นะคะเหมือนว่าคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่หรือว่าคุณมีแผนอะไรกันสักอย่างนะคะว่า จะทำอะไรที่ เหมือนว่ามีความหวังว่าคุณจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลงมือนะคะมีแค่ความคิดเข้ามานะคะบรรยากาศความรักเดือนนี้อาจจะเหมือนกับ เฉยๆกันสักนิดนึงเนาะเหมือนว่าต่างคนอาจจะทำงานหรือว่าทำกิจกรรมอื่นนะคะทำให้คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า ต้องทำอะไรคนเดียวนะคะเหมือนอยู่คนเดียวมากกว่าบรรยากาศก็ไม่ถึงกับหวานชื่นแต่ก็ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำของคุณเป็นไพ่5ดาบนะคะ บางครั้งอะค่ะไพ่5ดาบอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือน คุณต้องทำอะไรคนเดียวคุณถูกทอดทิ้งอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าไพ่จะบอกว่าบางอย่างบางช่วงเวลาค่ะมันก็มีความจำเป็นนะคะที่คุณจะต้องทำอะไรด้วยตัวคนเดียวเพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เหมือนอาจจะไม่สะดวกอะค่ะนะคะอาจจะไม่สะดวกหรือว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาที่ทำให้คุณจะต้องทำกิจกรรมบางอย่างหรือรับผิดชอบในครอบครัวเองคนเดียวจะเป็นส่วนใหญ่นะคะก็ขอให้คุณมีกำลังใจนะคะที่จะทำต่อไปนะคะที่จะดูแลครอบครัวนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนมกราคม 2564 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ